สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนะสอน รักกระโทก เลขรหัสประจำตัว 68301040024
สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร กาบเก้ว เลขประจำตัว 68301040028 ครับ
สวิตช์ตัวที่ 1 ของผมนะครับ จะเป็น x 1สวิตช์ตัวที่ 2 ของผมจะเป็น x 2สวิตช์ตัวที่ 3 จะเป็น x 3สวิตช์ตัวที่ 4 จะเป็น x 4สวิตช์ตัวที่ 5 จะเป็น x 5ครับ รีเลย์ตัวที่ 1 จะเป็น y 1รีเลย์ตัวที่ 2 จะเป็น y 2กดสวิตช์ตัวที่ 1 ส่งผลให้ รีเลย์ตัวที่ 1 ทำงาน รีเลย์ตัวที่ 1 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 1 กดสวิตช์ตัวที่ 2 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 หยุดทำงาน กด สวิตช์ตัวที่ 3 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 2 ทำงาน รีเลย์ตัวที่ 2 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 3 กดสวิตช์ตัวที่ 4 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 2 หยุดทำงาน รีเลย์ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 ต้องไม่ทำงานพร้อมกัน กดสวิตช์ตัวที่ 5 รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 หยุดทำงาน ใบงานที่ 2.2 อุปกรณ์ Input คือสวิตช์ตัวที่ 1 คือ x 1สวิตช์ตัวที่ 2 คือ x 2สวิตช์ตัวที่ 3 คือ x 3สวิตช์ตัวที่ 4 คือ x 4 Output คือรีเลย์ตัวที่ 1 คือ y 1รีเลย์ตัวที่ 2 คือ y 2เงื่อนไขการทำงาน เมื่อกดสวิตช์ตัวที่ 2 หรือตัวที่ 4 จะส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 ทำงาน รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 2 หรือตัวที่ 4 กดสวิตช์ตัวที่ 1 หรือกดสวิตช์ตัวที่ 3 จะส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 หยุดทำงาน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ